สวัสดีค่ะ พบกับรายการคั่นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มุกจะมาขยี้โมเมนต์ที่ไบร์ทวินนะคะ น้องไบร์ทน้องวินเนี่ยเขาไปออกงานอีเวนต์เมื่อวานนะคะ Cathy Doll นะทุกคน คือแบบ คือยังไงอะทุกคนคือแบบโมเมนต์นี้แหละที่แฟนคลับต้องการโอ้ยโมเมนต์ที่แบบใน TikTok คือเยอะมาก แล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับที่ไปให้กำลังใจน้องไบร์ทน้องวินเยอะมาก คือขอบคุณแฟนคลับที่เอาภาพมาลงนะคะ คือถ้าสมมุติว่าแฟนคลับไม่เอาภาพมาลงใน TikTok ใน YouTube นะ คือเราจะไม่ได้เห็น เราจะไม่ได้ยินเสียง เพราะว่า Cathy Doll เขาถ่ายทอดสดก็จริงทุกคน แต่เขาถ่ายทอดสดแบบ ไม่มีเสียงเพลงอ่ะ เป็นให้เราดูน้องไบร์ทน้องวินแบบร้องเพลง แต่ว่าไม่มีเสียงเพลงอ่ะทุกคน แล้วมันขัดใจอ่ะ แต่ว่าต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เอามาลงแล้วทำให้เราได้เห็นไบร์ทวินใน โอ้ย ในรูป ในแบบ มันจิ้นอ่ะทุกคน มันจิ้นอ่ะ เดี๋ยวมุกจะพาทุกคนไปดูบทสัมภาษณ์ที่พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยค่ะ เขาสัมภาษณ์ไบร์ทวินในงานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันทุกคน คือนักข่าวคือ shipper อะ นักข่าวคือ shipper อะทุกคน มัน ship จริงๆอ่ะ ก็เดือนน้องวินเกิดเดือนกุมภาใช่ไหม กุมภามีนาเมษา คือเขาก็ยังกลับไปถามเรื่องวันเกิดน้องวินอีกนะ เดี๋ยวเราจะไปดู
เป็นไงบ้างครับพวกเราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของซีซั่นนี้ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับพวกเรา
ครับก็ดีใจมากๆครับจริงๆปีนี้ก็เป็นปีที่ 2 ของพวกเราแล้วครับ
ใช่ครับ
Cathy Doll ครับ
เออใช่ครับ
ขอบคุณ Cathy Doll ด้วยนะครับที่ให้พวกเราเนี่ยได้ร่วมงานกับ Cathy Doll อีกครั้งหนึ่งครับ
นี่คือเป็นเคล็ดลับความหล่อของพวกเราเลยนะคะ
แน่นอนเลยครับแน่นอนเลยครับ
ของแต่ละคนมีตัวอะไรยังไงบ้างครับ
ครับของผมนะครับก็เป็น Matte Series ครับมีตัวเป็น Foundation กับตัว Powder Pack ครับผมก็คือ
ขายของ
ปกปิดเรียบเนียนแน่นอนครับใช้ทั้งรองพื้นใช้ทั้ง Powder Pack ไปคู่กันเนี่ยก็คือเรื่องปัญหาพวกมีคราบพวกหน้าเยิ้มพวกอะไรเงี้ยไม่มีปัญหาแน่นอนครับแล้วก็ปกปิดริ้วรอยได้เรียบเนียนรอยสิวรอยแดงอะไรอย่างนี้จัดการได้หมดเลยครับ
ขายเก่ง
ครับของผมก็จะเป็นลิปสติกกับ blusher ครับก็จะมีWanna Shine ลิปสติกครับแล้วก็มีเป็นวิตซีเป็น tint นะครับแล้วก็มีเป็น Jellyfish blusher ครับครับผม
โอ้โห ลูกวินเอ้ย รู้จักมากกว่าคุณแม่อีกลูก
อะไรนะ
อะไรนะครับ
ฝากหน่อย
อืม
ฝากอ๋อครับครับ
คือมันไม่ได้ยินอ่ะทุกคน เสียงเพลงมันดัง
นะครับผมมี product มากมายเลยนะครับให้คุณได้เลือกใช้แล้วก็จะได้ หน้าหล่อเหมือนพวกเราสองคน
โอ้โหพูดไป
เออ
ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมใช้กันครับคือใครที่มองว่ากำลังจะหาผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทยช่วยปกปิดริ้วรอย
อิ่มเอิบมาก อิ่มเอิบ
ครับ
ปกปิด หน้ามันแล้วก็บางทีพวกหน้าเยิ้มหน้าอะไรเนี่ยประเทศไทยเรามีปัญหามากแต่ตัวนี้ของผมไม่มีปัญหาแน่นอนครับตัว
อืม
Milk Matte Series ยังไงก็อยากให้ลองใช้กันดูนะครับ
เป็นยังไงบ้างเพราะว่าทั้งคู่ไม่ค่อยได้ออกงานคู่
ทุกคน รู้แล้ว เมื่อคืนไทม์ออกน้อยมาตาถามว่าทำไมพี่ไบร์ทออกน้อย รู้แล้วว่าพี่ไบร์ทไปไหนเพราะว่าพี่ไบร์ทมาออกงานกับพี่วินนี่เอง <laughs> เดี๋ยวต้องไปบอกมาตาก่อนทำไมเมื่อคืนพี่ไบร์ทออกน้อยเพราะว่าพี่ไบร์ทมางานกับพี่วินนี่เองเอาต่อทุกคนนักข่าวกำลังชิปแล้วค่ะทุกคน
นานแล้วใช่ไหมได้ออกคู่กัน
นานไหม
ไม่ได้ออกงานคู่นาน
นานเหมือนกันครับคือ
จริงๆไม่ใช่แค่งานคู่กันครับงานเดี่ยวก็นานแล้วเหมือนกัน
ก็นาน
<laughs> ใช่ครับ
ใช่ครับ
บรรยากาศแบบนี้คือหายไปนาน
โอ้ยนักข่าว
โอ้ตั้งแต่ต้นปีก็ยังไม่มีเลยสำหรับของผมนะยังไม่มีเลยอันนี้เป็นงานแรก อันนี้เป็นงานแรกของ
ต้องใช้เสียงดัง
นี่แหละทุกคนเมทาวิน นี่แหละเมทาวินคือ ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้ได้ยินเสียงเพลงไม่ได้แล้วมันต้องโยกแล้วพอน้องโยกพี่โยกกัน เอาจริงๆทุกคนถ้าสมมุติว่าน้องไบร์ทไปงานเดี่ยวน้องไบร์ทจะโยกไหมทุกคนเอาจริงๆใครคิดว่าน้องไบร์ทโยกบ้าง คือถ้าไปงานเดี่ยวไบร์ทไม่มีทางโยก แต่นี่คืองานคู่ทุกคนงานคู่พอน้องโยกไบร์ทโยกด้วยน้องทำอะไรไบร์ททำด้วย เอาตา เอาตา ไม่พลาดนี่หลบนี่เอา
ก็อย่างถ้าของผมล่าสุดก็เพิ่งจะได้มีอีเวนต์กันเป็นของ
ครับ
อีกที่หนึ่งแต่ว่าอันนั้นเป็นอีเวนต์เดี่ยวแต่อีเวนต์คู่อะไรก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในรอบ เป็นปีเหมือนกัน
เดี๋ยวดูอีกทีดูอีกทีอยากดูโยก
ใช่ ของผมล่าสุดก็เพิ่งจะได้มีอีเวนต์กันเป็นของ
อยากดูโยก
อีกที่หนึ่งแต่ว่าอันนั้นเป็นอีเวนต์เดี่ยวแต่อีเวนต์คู่อะไรก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในรอบ
เอา เดี๋ยว อยากดูตอนโยกอ่ะทุกคน
เป็นปีเหมือนกัน
เป็นปี
ใช่ครับ
งานแรกของ
ต้องใช้เสียงดัง
ก็อย่างถ้าของผมล่าสุดก็เพิ่งจะได้มีอีเวนต์กันเป็นของ
ครับ
อีกที่หนึ่งแต่ว่าอันนั้นเป็นอีเวนต์เดี่ยวแต่อีเวนต์คู่อะไรก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันในรอบ เป็นปีเหมือนกัน
เป็นปี
ใช่ครับ
เป็นงานแรกที่ได้เจอแฟนๆแบบว่าใกล้ชิดนิดนึง บอกว่าได้เจอแฟนๆเยอะแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับก็นี่เป็นอีกงานหนึ่งที่ได้เจอแฟนเขาเรียกว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นคนเป็นคนจริงๆเลยครับก็ดีใจครับ
เป็นคน นี่แหละคือเมดาวิน
เยอะขึ้นด้วยเนาะแล้วก็มีการป้องกันแบบที่ดี
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
น้องวินเห็นว่าพี่วัดพี่ไบร์ทเป็นสายเปย์นิดนึงให้ของขวัญ
มันเกิดผม โอเคใช่
มีการเลือกตาแบบ พอพนักงานทำเห็นว่าพี่ไปเป็นสายเปย์น้องวินเลือกตากูว่าแล้วต้องถามคำถามนี้กูว่าแล้วต้องถามคำถามนี้
เรา
ต้องถามคำถามนี้
ก็แอบรู้นะว่าเขาจะให้อะไรเราเพราะเราเองเราก็ยังคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าเราอยากได้สิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มีบ่นๆบ้างแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้แต่ว่าเหมือนเขารู้ใจแล้วก็
เออ
ก็
จัดให้ผมเลย
ถือว่าเลือกได้ดีครับ
ไม่ดีเลย
คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอยาก
พี่น้องไอ้ไรเรา
ไม่คือผมเห็นว่าแบบ
มาสัมผัสบันนี้เรา
คืออย่างพวกผมทำงานเงี้ยครับเวลาเราอ่านบทอ่านอะไรเราก็ใช้ iPad อยู่แล้วแต่ผมเห็นว่าของน้องแบบค่อนข้างมีอายุแล้ว ประมาณนึงคิดว่าน่าจะต้องถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนรุ่นได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เขาได้ใช้งานจริงทุกวันแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่เขาอยากได้อยู่แล้ว
ยิ้มยิ้ม สังเก ต
แต่ว่าใช้ดีไหมคะ พอเป็นไบค์ก็ไม่ธรรมดาเลยในการเลือกรุ่นนี้มา แฟนๆถึงขนาดไปตามหาว่าเออราคามันก็ค่อนข้าง
ก็
วินยิ้มวินยิ้ม
เอาให้มันใช้งานจริงได้ครับคือว่าเราก็เลือกของที่มันดีที่มันโอเคให้มันเหมาะสมกับวินเมธวิน
โอ้ย
โอ้ย ยิ้มแกไม่ยุบที
แต่ก็รออยู่เหมือนกัน ปีหน้าน่าจะพอดีแล้วล่ะ
ไม่ได้ยินเลย
หูดับไปแล้วนึงหูดับไปแล้วนึงพอน้องข้อรถหูดับไปแล้วไม่ได้ยินเลย คือ เอาจริงๆนะ ถ้าอีเวนต์คู่เมื่อไหร่นะความน่ารักบังเกิดเมื่อนั้นถ้าอีเวนต์คู่เมื่อไหร่ความน่ารักบังเกิดเมื่อนั้นแต่ถ้าอีเวนต์เดี่ยวคือ มันจะมีความเท่ความขรึมความหล่ออยู่ในนั้นด้วยแต่พอเป็นอีเวนต์คู่นะทุกคนมันเป็นแบบ มันน่ารักอะน่ารักกว่าน่ารักกว่า
ครับ ดีใจครับดีใจคือมันเป็นของที่เราอยากได้อยู่แล้วเราได้ใช้ทุกวันอยู่แล้วครับแล้วก็เหมือนเขารู้ใจอ่ะแล้วก็เอามาให้ผมได้ก็ดีใจมากขอบคุณมากครับ
เหมือนเขารู้ใจ โง่ไม่ได้ร้อยเราเว้ยแล้วพี่น้องไอ้ร้อยเรามาสมบัติปันนี้เราเว้ย
ความใส่ใจ ของคุณไปนะคะ
โอ้ shipper
อะไรอ่ะ
รู้สึกถึงความใส่ใจที่มีของไบร์ทไหม
ใช่ก็คือเราก็ใส่ใจกันอยู่แล้ว
เออ
เราก็คอยดูอยู่แล้วว่าเออมีอะไรช่วยเหลือกันเราก็ช่วยเหลือกันตลอด
อยากได้รถเหมือนกันช่วงนี้
อะไรนะ
แล้ววินถ้าเกิดต่อไปงานของ
น่ารัก น่ารัก วินเมดาวินน่ารัก
เดี๋ยววันเกิด
ตัวเออ
ไปปี
เตรียมต้องยิ่งใหญ่กว่าไหม
บอกไว้ ต้องมีการตอบแทนกันไหม
เดี๋ยวต้องหาก่อนว่าคือเป็นอะไร
พี่ไบร์ทบอกได้เลยนะว่าอยากได้อะไร
อยากได้รถครับ
ไม่ต้องบอก
บอกตรงๆเลยครับ
บอกว่าแถมยังเป็นเซอร์ไพรส์อีก
ฮะหรือว่าวินไปดูรถ
ใช่จริงๆผิดแผนนิดนึงครับจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ที่นั่นแต่ว่าในช่วงนั้นแบบน้องไม่สบายพอดีแล้วเราก็
ซื้อรถได้ไปไหม
ด้วยคิวด้วยอะไรเงี้ยเรา
นักข่าว นักข่าวสุดยอด
ว่างแค่วันนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะงั้นไปหาที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าได้ไปเยี่ยมมันด้วย
อืม
เอา
ขอโทษนะครับไม่ได้ยินครับ
2 คืนครับ2 คืน
แล้วนักถามจะแยกข่าวทำไมเอ้ยนักข่าวจะแยกถามทำไม
อารมณ์เป็นการฉลองวันเกิดในโรงพยาบาล
ใช่ครับเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยที่ฉลองวันเกิดในโรงพยาบาล
เออ
เล่าถึงอาการตอนนั้นมันเป็นยังไงอะไร
หน้าตาภูมิใจน้อง
ครับคือจริงๆเราก็มีอาการท้องเสียมาประมาณ10 วันแล้วเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็หายแล้วแหละจนวันสุดท้ายที่ก่อนจะเข้าโรงพยาบาลรู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆก็เลยเลือกที่จะเข้าโรงพยาบาลดีกว่า
แล้วก็ยังมีแขกรับเชิญพิเศษที่เราอีกหนึ่ง
ใช่ผอมลงเลยครับคือตั้งแต่ป่วยก็คือ เรากินน้อยด้วยแล้วมันไม่อยากอาหารเลยอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็รีบกลับมา
เออทำตามน้องเลย shipper เมตาวิน
ต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างครับคุณหมอแนะนำยังไงบ้าง
คุณหมอก็ให้งดพวกของดิบครับแล้วก็ทานอาหารสุกทานร้อนล้างมืออะไรอย่างเงี้ยครับป้องกัน
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับแบบกลับมาแล้วแบบเริ่มจะโอเคเข้าที่หรือยังครับ
กลับมาแล้วครับตอนนี้คือหาย 100% แล้วครับหายแล้วครับหายแล้ว
แต่ตอนที่ป่วยก็ไปก็เป็นห่วง
อะไรนะ
ที่เขาป่วยเขาป่วยเป็นห่วงไหมเรา
ก็อยากให้หายไวๆครับจริงๆด้วยงานด้วยอะไรจริงๆก็อยากให้กลับมาเข้า loop ไวๆไม่งั้นมันก็จะงานมันก็จะถูกเลื่อนไปเรื่อยๆเลยที่จะต้องไปทำงานหนักในช่วงที่หายป่วยอีกอะไรเงี้ย
หายนักข่าวก็ชิปเหลือเกิน
สำหรับเราสองคนปีนี้จะมีโปรเจกต์อะไรร่วมกันไหมที่แบบแฟนๆจะได้ดูได้เห็น
จริงๆก็เดี๋ยวมีงานคู่ร่วมกันเรื่อยๆครับรอติดตามกันดีกว่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
หน้าตาโล่ฟ้าประทานอย่างแรงเลยโอ้โห ภาพคู่ขอบคุณนักข่าวค่ะขอบคุณนักข่าวที่เป็น shipper ให้เราขอบคุณที่ยิงประเด็นขอบคุณที่มันจะผ่านไปเดือนหนึ่งนักข่าวก็ยังไม่ลืม อย่างกับงาน เฮ้ย เหมือนมาสัมภาษณ์งานแต่งงาน สองคนนี้ก็ดูแล้วไม่เบื่อนะทุกคน ดูได้ทั้งวัน ดูแล้วก็ยิ้มแบบ สุภาพบุรุษ ไม่ไหวเลยทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวทุกคน ขอปิดอันนี้ก่อน คือมันไม่ไหวจริงๆทุกคน เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอทุกคนคลิปวิดีโอนี้มุกได้จากแฟนคลับไบร์ทวินนะตอนน้องไบร์ทไปถึงนะ ก็คุยกันแล้วพี่น้องก็คุยกันทุกคนดูไหมท่านจะไหมดูไหม เออตบหลังไปหนึ่งทีเอามาดูช็อตนี้
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวแรกก่อนเลย
ค่ะ
นะครับ
เหมือนยังไม่ได้แนะ เหมือนยังไม่ได้แนะนำ
จะให้สีสันที่สวยงามแล้วเนี่ยยังให้ความชุ่มชื้นแก่ปากเราด้วยนะครับและให้
จริงๆเมื่อกี้เห็นภาพแล้วเมื่อกี้ภาพที่แบบ
เขามีส่วนผสมมากมายเลยครับที่จะช่วยบำรุงริมฝีปากของเราเนี่ยให้ชุ่มชื้นให้ดูมันวาวแล้วก็ให้ดูแบบว่าอิ่มมันวาวแล้วก็ให้ดูแบบว่าอิ่มเป็นปากที่อิ่มครับ
นี่เป็นปากที่อิ่ม
ปากที่อิ่มครับผมอันนี้มาทั้งหมด6สีให้เลือกเลยนะครับตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกมา
ตัวที่2นะครับ โห product เยอะขออนุญาต
มาให้พี่ช่วยไหมหรือว่าให้ไบร์ทช่วยก็ได้ ไหมหรือว่าให้ไบร์ทช่วยก็ได้ ได้ ได้
โอเคขอบคุณครับ ตัวที่ ครับผม ตัว ติ้นน้ำแร่นะครับผมคือตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยคือติดทนนานมากเลยนะครับคือแค่แตะเข้าไปนิดเดียวเนี่ยปากของเราเนี่ยก็สีสันสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็อยู่ตลอดทั้งวันแน่นอนเลยครับผม
คือแล้วเวลาที่ทำให้ติดทนเนี่ยก็คือทายังไงมีวิธีทำให้ติดทนไหมใช้มือทาหรือว่า อะไรนะ
อะไร
อ๋อทาให้ดูหน่อย
เป็นน่าจะเป็นทาเยอะๆครับ
อ๋อ โบกไว้
ใช่แต่ว่า
อ๋อ
ใช้อันนี้ไม่หลุดแน่นอนครับ จูบกี่รอบก็ได้เลยจูบกี่รอบก็ได้เลย
จูบมันจะแบ่งถึงสองคนนี่ใช่ไหมจะแบ่งถึงสองคนนี่ ใช่ไหม พอก่อน ต่อไป อีกตัวนึงครับ
คือแฟนเข้ามาถ้าแล้วจูบจูบแล้วจะหลุดไหม น้องวินว่าจูบกี่รอบก็ไม่หลุด ดูสายตาน้องใบ คือมันไม่ได้จริงๆทุกคนคือมันจริง
จะอยู่แบบนี้เป็นนานๆนะครับผลิต ภัณฑ์ดี
ๆผู้คนไทยแบบนี้เป็นนานๆเลยนะครับขอบคุณที่ผลิตภัณฑ์
พูดยาก
ผลิตภัณฑ์
จะอยู่แบบนี้เป็นนานๆนะครับผลิต ภัณฑ์ดี
ผู้คนไทยแบบนี้เป็นนานๆเลยนะครับขอบคุณที่ผลิต
เอา
ภัณฑ์
พูดยากใช่ไหม
เฮ้ย
ผลิตภัณฑ์
ทำไมสะดุดที่เดียวกันเลย
ผลิตภัณฑ์
ใช่ไหมคะ
ผลิตภัณฑ์
เขายังพูดเหมือนกันเลยอ่ะ
ครับก็
จูนกันไหม
ขอให้เคที่ดอผลิตภัณฑ์แบบดีๆแบบนี้มานานนะครับขอบคุณมากครับ
ขำ เอาอันนี้มาดูวิดีโอนี้เขาทำให้ไบร์ทวินนะแฟนคลับ มันรวมชิปมันรวมทุก moment ที่โอ้โหเดินเหมือนกันมากแม่ โอ้โหสายตา ทุกคน
ขอบคุณความไว้ใจนะครับที่เคที่ดอมีให้กับทั้งผมและก็น้องวินนะครับผมและก็น้อง
You can do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to
พี่ไบร์ทเสมอเอาจริงๆทุกคน นะคือสายตาไม่เท่าวิน ไม่ได้ลาจากวชิรวิทย์เลยไม่ได้ลาเลยทุกคน แม้แต่ว่ามีดิวยืนอยู่ข้างๆเขาไม่ได้สนใจ คือสายตาดูแต่พี่ไบร์ทตลอด สายตาเมทาวินเยิ้มมากทุกคน ดูภูมิใจในตัวพี่ชาย สายตาเยอะมาก จับใจ หล่อเหมือนเดิม เอาไปเมทาวิทแล้วไปเมทาวิทแล้ว ฉันคิด ผิดที่ฉันคนเดียวใช่ไหม เปิดไปคิดว่าเรารักกันไอ้ร้อยแม่งไอ้ร้อยนังนะ กับฉันก็ตกลงเนี่ยฉันเนี่ยคิดไปเองใช่ไหมว่าเธอทั้งคู่รักกันเนี่ย เธอต้องรักกันแน่นอน เธอไม่เคย รักกัน ไปแล้วน้องวินไปแล้ว เออ คลิปต่อไปทุกคน
พี่ไบร์ทเป็นสายเปย์นิดนึงให้ของขวัญ
อ๋อนี่
เราก็แอบลุ้นนะว่า
เสียใบสายเปย์
เขาจะให้อะไรเราเพราะเราก็มีบ่นๆบ้างแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้แต่ว่า
พี่น้องที่ไหนก็ขอรถกัน
ก็
ถือว่าเลือกได้ดีครับเป็นแผนอยู่แล้วแต่ผมเห็นว่าของน้องแบบค่อนข้างมีอายุแล้ว ประมาณนึง
แต่ว่าคือพอเป็นไบร์ทก็ไม่ธรรมดาเลยในการเลือกรุ่นนี้มา
มันโอเคให้มันเหมาะสมกับวินเมธวิน
ก็รออยู่เหมือนกัน
หูดับ หูดับ
ไม่ได้ยินเลย
เราก็ใส่ใจกันอยู่แล้วหมายถึงว่า
อยากได้รถเหมือนกันช่วงนี้
พี่ไบร์ทบอกได้เลยนะว่าอยากได้อะไร
อยากได้รถครับ
ไม่ต้องบอก
น่ารักนี่
บอกว่า แถมยังไปเซอร์ไพรส์ถึงโรงพยาบาลด้วย
ใช่จริงๆมีแผนนิดนึงครับจริงๆเรา ไม่ได้ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ที่นั่นแต่ว่าในช่วงนั้นแบบน้องไม่สบายพอดีแล้วเราก็ด้วยคิวด้วยอะไรเงี้ยเราว่างแค่วันนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะงั้นไปหาที่โรงพยาบาลเลยดีกว่าได้ไปเยี่ยมมันด้วย
คือจริง ทุกคน โมเมนต์ ไปออกอีเวนต์เคที่ดอเนี่ยก็เป็นก็อย่าคือมันเป็นโมเมนต์ที่พวกเราชาวด้อมมีความสุขมากๆทุกคนแล้วแบบดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อดูเลื่อนไถใน TikTok นะดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อแล้วก็ ยิ้มตลอดคือทุกคนมุกก็คือ ยิ้มคนเดียวอ่ะยิ้มคนเดียวในมือถืออ่ะทุกคนไม่รู้ทุกคนเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ คือคลิปนี้คือ เคที่ดอคือไม่ไหวจริงๆทุกคนมัน นี่แหละด้อมเรามันเป็น ship แบบนี้แหละมันเป็น ship ส่งสายตาทุกคนแล้วก็ต้องขอบคุณนักข่าวมากๆที่แบบ โอ้ยนักข่าว ship มากนักข่าวยังแบบโอ้ยวันเกิดน้องวินแล้วไว้ให้ iPad คือจริงๆนักข่าวคือ shipper ทุกคน นักข่าวคือความหวังของพวกเรา <laughs> แล้วก็แม่อีทคือความหวังของพวกเราค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมุกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย